วันที่ 13 ถึงวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2568
นักเรียนห้องเรียนพิเศษหลักสูตรวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี
โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม
ได้เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ศูนย์สามพร้าว ในวันแรกของการอบรม นักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง ในหัวข้อการอบรมเชิงปฏิบัติการทางจุลชีววิทยาสัณฐานวิทยาเบื้องต้นของแบคทีเรีย
เรื่อง
เพื่อทำความเข้าใจลักษณะ รูปร่าง และโครงสร้างของแบคทีเรียชนิดต่างๆ นอกจากนี้ยังได้ฝึกทักษะเทคนิคพื้นฐานทางจุลชีววิทยา อาทิเช่น การถ่ายเชื้อด้วยเทคนิคปลอดเชื้อ การแยกเชื้อให้บริสุทธิ์ด้วยเทคนิคขีดเชื้อ การทดสอบฤทธิ์ยับยั้งแบคทีเรีย และการย้อมสีแกรมแบคทีเรีย
ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญในการจำแนกชนิดของแบคทีเรีย การอบรมครั้งนี้ไม่เพียงมุ่งเน้นความรู้ด้านทฤษฎีเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการทำงานอย่างเป็นระบบ การใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อย่างถูกต้อง การทำงานเป็นทีม
ประสบการณ์ที่ได้รับจากโครงการนี้ ช่วยเสริมสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์
กระตุ้นความสนใจและแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อรวมถึงการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและการเรียนในระดับที่สูงขึ้นเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่ช่วยพัฒนาศักยภาพของนักเรียนเป็นรากฐานสำคัญสู่การศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ในอนาคต
รวม นับ อัน